ฮัลโหล วันนี้นะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ศูนย์การค้า MBK Center วันนี้เราจะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศงาน Spy Family Pop Up Store ซึ่งงานก็จะสิ้นสุดในเดือนนี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ไปก็อย่าลืมไปกันนะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศงานกันเลย ทาดา และแล้วเราก็มาอยู่กันที่หน้างานของ Spy Family กันแล้วนะ ซึ่งงานจะจัดอยู่ที่ชั้น 4 โซน A ของ MBK นะ ใครที่ผ่านมาแถวนี้หรือว่าใครที่มาชมงาน พอถึงทางเข้างานแล้วทุกคนก็น่าจะเห็น น้องอาเนียแล้วก็น้องบอลตัวใหญ่ตั้งอยู่หน้างานเลย ส่วนที่เรามาวันนี้ เป็นวันหยุดซะด้วยก็เลยค่อนข้างที่จะต้องต่อแถวยาวซะหน่อย ใครมาวันอื่นก็อาจจะไม่แน่นเท่าวันหยุดก็ได้นะ โอเคงั้นเราก็ไปดูข้างในกันเลย และโซนแรกเมื่อเราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นน้องตัวละครหลักของเรานั่นเอง ต่อมานะก็จะเป็นบ้านของน้องอาเนียนั่นเอง ใครที่อยากมาถ่ายรูปกับเหล่าตัวละครนะพลาดไม่ได้แล้ว แล้วก็จะมีโซนที่เป็นแกลเลอรี่รูปภาพ ภาพจากในอนิเมะจากทั้งใน MV ให้เราได้รับชมกัน แน่นอนว่านอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ยังมีเพื่อนๆของน้องอาเนียให้ทุกคนได้ถ่ายรูปด้วยนะ นี่มีคนแต่งคอสเพลย์ด้วย ขออนุญาตนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยในงานนี้ ใครๆที่มาก็จะต้องมีการซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปมั่งใช่ไหมล่ะ อีกทั้งยังมีของกินอย่างไอติม เครื่องดื่ม แล้วก็มีสายไหมด้วยนะ ส่วนใครที่ตอนนี้กำลังคิดว่าจะมาดีหรือไม่มาดีนะ ไม่ต้องคิดนานเลยนะ รับรองว่าถ้ามาที่นี่แล้วแล้วก็จะได้รับความอิ่มอกอิ่มใจกลับไปอย่างแน่นอน อ๋อ จะบอกว่างานนี้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ รีบมานะ จะหมดสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว แล้วเจอกัน ไม่เจอหรอก